ตักกินเองเหรอ
อ๋อ ตักไปให้ช่างสำราญครับ อ้าว คุ้นๆนะ เออ เหมือนบวงสรวงอะไรสักอย่าง
กินไปร้องไห้ไป
ผ่านไปครึ่งคร่อนวันเร็ว นี่กลายเป็นดินไปหมดแล้ว อ้าวได้เลิกต้มยำปลาช่อนใส่ใบมะขามอ่อนแล้วนะจ๊ะ ตั้งหม้อแล้วค่ะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำปลาร้าแม่ทองนาคนะคะ สามขวดร้อยจะหมดไปสองขวดแล้วนะคะ เขาขาดไม่ได้จริงๆบ้านเนี้ย
ขาดไม่ได้ต้องมีทุกมื้อ
เออ ต้องมีทุกมื้อ เอ๊ะ แต่ก็มีคนถามว่าต้มยำ ต้มยำ ใส่น้ำปลาร้า
เรียกต้มปลา
ได้ด้วยเหรอ
ใช่
ก็ได้
เขามันเหมือนกับไอ้ ต้มยำบ้านเราอ่ะเวลาพ่อแม่เขาแกงเนี่ยเขาจะมีแบบ ใส่ปลาร้า
เขาเรียกแกงไหม
แกงปลา
เออแกงแกงแต่ใส่ปลาร้าแต่คล้ายๆต้มยำเนี่ยมันจะรสชาติดีอ่ะกลมกล่อมกว่า
เครื่องเหมือนต้มยำแต่ใส่น้ำปลาร้าเขาเรียกแกงแล้วกันเนาะ เอาเดี๋ยวเรามาปรุงกันนะจ๊ะ ปลาน่าจะเริ่มสุกแล้ว น้ำปลาร้าลงไปก่อนเลยค่ะ
ก่อนนึง อีกจักหน่อย
เออ หอมขึ้นมาเลยนะ หอมจริง และนี่พระเอกของเรา เอาต้องเรียกว่านางเอกดีกว่านะ สามต้นนะนี่
ใส่หมดเลย
เก็บสามต้นนะถึงจะได้ขนาดนี้ อืม ใบมะขามอ่อนนี่เขามีเสน่ห์จริงๆนะ พอใส่ลงไปแล้วสวยงาม
ชิม ชูรสชูรส ชิมได้เลย
เอ้า จบแล้วล่ะ
จบแล้ว
โอ้ ไม่ต้องปรุงอะไรเลยนะคะ ใช้น้ำปลาร้าได้ใส่เกลือบ้างไหมคะ
ชิมเลยชิมเลย ได้ใส่รสดีไปหน่อยแค่นั้นแหละ
อืม อ่ะ เดี๋ยวเชลจะชวนชิมนะจ๊ะ อุ้ยห่อนด้วย ยังไม่เปรี้ยวพี่เพชร น้ำยังไม่ออก
ยังไม่เปรี้ยวใช่ไหมน้ำยังไม่ออก
ใส่มะขามเปียกช่วยได้ค่ะ น่า ถ้ามันยังไม่เปรี้ยว วันนี้ก็ใส่ใบเยอะแล้วนะ เดี๋ยวเอา เอามะขามเปียกลงอีกหน่อย ให้มันเปรี้ยวนำหน่อยหน่อย อ่าอันนี้สูตรไหนคะเนี่ย
ใส่พริกทอดลงไป
อ๋อ เออ
นี่เลย
แต่พริกบ้านเราก็จะไม่ค่อยเผ็ดนะ
ตักกินกลับไปเลย
<laughs> กินเป็นผักเลย
จ้ะ
ไหนขอชิมอีกทีหนึ่งค่ะ เปรี้ยวละ
นะ
แซ่บละ
วันนี้จะเป็นเด็กเสิร์ฟซะหน่อยฮะ
อ่ะ ตักกินเองเหรอ
อ๋อตักไปให้ช่างสำราญครับ
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
เขา กำลังคุมคิวรถอยู่
ไม่มีเวลาขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่มีครับ
โอ้โห เหนื่อยไหม
ฮะ ไม่เหนื่อย
ทำไมไม่ใส่เสื้อแขนยาวแขนจะได้ไม่ดำ
โอ้ดำปีหมดแล้วเนี่ย
มาพี่ลานมา
เอ้า คุ้นๆนะ
คุณอะไรคะ
ฮะ เออเหมือนบวงสรวงอะไรสักอย่าง เชิญฮะ
ครับขอบพระคุณมากมากครับ
ครับผม อร่อยอร่อย
ไม่มีคนเปลี่ยนเลยเห
ครับ
มี
รอ
ครับ
แกงเนื้อมีน้ำพริก
เดี๋ยว เดี๋ยวตอนเที่ยงต้องเปลี่ยนครับ
ไข่ต้ม
ใครเปลี่ยน
ปลาช่อน
ต้องมาเปลี่ยนแจกบินเพราะว่าผมต้องออกไปซื้อ รองปูน
โอเคโอเคเดี๋ยวผมมาสลับเดี๋ยวผมไปกินข้าวกัน
ทำเป็นเหรอ
อะ
ทำเป็นเหรอ
โอ้ยแจกคิว
ไม่แค่แค่เซ็นเซ็นแล้วก็ฉีกให้เขาไปใบใบใบ
เออแค่นั้นเอง
เขาเรียกใบอะไรนะใบใบคิวเหรอฮะ
คิวคิว
คิวคิวครับ
นี่ไง
อ๋อ
เซ็นแล้วก็แจกให้ใช่ป่ะ
ครับครับ
อ้าว
กินได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ กินไปร้องไห้ไป
เหงื่อ เหงื่อเยอะ ได้กี่รถแล้วเนี่ยพี่แลน
สิบหกครับ
สิบหกรถแล้ว
ครับ
ผ่านไปครึ่งคร่อนวันแล้ว ผลเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาดูกันค่ะ พรมโอ้โห นี่กลายเป็นดินไปหมดแล้ว โหถมขึ้นสูงมากเลยอะ
เฮ้ยปลาไหลลัชนีเร็ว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 
อะไร
นั่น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 ปลาไหลปลาไหล
ปลาไหลหรืองู
นั่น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 เห็นไหมเห็นไหม
งู
ปลาไหล
งู
นั่นนั่นนั่น
เมื่อกี้ยุ่งเนี่ยตัว
งู
ปลาไหล
ปลาไหลบ้านพี่อะสิงู
ไหน
ใช่ปลาไหลหรืองูอ่ะ
งูกินปลา
งูปลา
ไหนอะ
หรือ
นั่นไง
จับจับมาให้พี่โจ้เขาหน่อยเขาจะกินปลาไหล
อ๋อที่เลื้อยเลื้อยอยู่น่ะ
อืม
อ้าว
นี่นี่นี่
มันมุดดินแล้ว
ไปแล้วมันมุดเอ้ยมุดโคลนยังกับปลาไหลเลยเนาะ
เออ
โอ้ยปลาไหลเปล่า
ใช่มันเป็นปลาไหลไม่ใช่งู
งู
ไหนอะปลา
อืม อ้าวแล้วทำไมเตียงพี่เรียนยังอยู่ที่เดิมมาจ๊ะโอ้ยไปแล้วไปแล้วงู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 ชัดเจนมาก
ทุบดิ
อ๋ออย่าลงไปมันเละพี่ลาน จะปลาพอเอามือกำลงไปงูทำ
กำคอออกมาเป็นงู โอ้ดูนะคะกี่คันรถแล้วคะพี่ลาน สี่สิบกว่า เอ๊ะมันก็ได้แล้วนี่หว่าถึงตรงนี้ใช่ไหม งั้นก็อีกสักไม่ถึงสิบเนาะ เร็ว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  รอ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 
เอาปล่อยลงสานู้นเลยแล้วงูอยู่ไหนงู
โอ้อยู่กับปลา
ไอ้ตัวนี้ทำไมมันพร้อมจังวะ
เอาไปเลี้ยงต่อไปเลี้ยงต่อโยนไปฝั่งนู้นเลย
มันผอมเพราะว่ามันไม่ได้ไปกินอาหารฝั่งนู้นเลยเด็
เออ
ลูกขอ นี่จะปล่อยไปทางนู้น
มันมันกระโดดอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งนะพี่ลาน
ปล่อยปล่อยทางนี้ดีกว่า มันจะกินเหรอกินไหมมันกินปลาเล็กไหม
กินดิ
เอาถ้างั้นเอาไปทางหลังเลย
เอานั่นนี่นี่นี่รัชนี
ไหนไหน
มีอีกตัวเนี่ย
เอาไปปล่อยไปปล่อย
ปนินปนิน
มีปลานิลด้วย
ปลาอะไรอ่ะ นั่นนั่นมีอีกตัวมีตัวพี่ลินอยู่ตรงนั้นน่ะอีกนั่นน่ะแอ่งนั่นน่ะแอ่งนั่นน่ะแอ่งนั่นน่ะมีอีก อ่าที่นั่นน่ะ
เขาอยู่ในโคลนมากๆเขาก็จะผลุบขึ้นมาถูกไหม มาเอามาเอาอากาศ
ร้อยเลย
ปลาขอนปลาขอนถ้าไม่เอาขึ้นมามันก็ตายเนาะ
ตายไม่เขามีนี่แหละ
โดนถมไปเลยเอาขึ้นมาดีกว่า เป็นไงบ้างคะพี่
ตอนนี้เราไปไปดักน้าครับ
โอ้โห
โอ้โหอะไรคะ
ใกล้แล้วอีกอีกอีกเล็กน้อย แล้วก็ลาดยาวไปนู่น
อีกเล็กน้อยลาดยาวไปนู่นคืออะไรวะ
นู่นตรงต้นโพนู่นนะไปจดต้นโพนู่นนะ
ฮะตกลงถมไปนู่นเหรอ
ใช่ไม่ไม่ทำคันทำคันเฉยๆ
เอายัง อ๋อ
ไม่ได้ถม ไม่ได้ถมคลอง
ตกใจ
ทำคันตรงนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ทำคันต้องใช้ดินพูนใช่ไหมคะ
นี่ ใช่ให้สูงขึ้นหน่อย
อ๋อ
เอาให้สูงขึ้นเพื่อ
ในเขตแนวก็คืออันนี้
มันจะได้ปลูกตะไคร้ไง
นี่เหรอ
อืม
นี่คือหลักเขตแดน
ใช่ไปถึงต้นโพนู้นเลย
แล้วก็ ปั้นปั้นขึ้นมาตรงถึงต้นโพโอ้โห
อ่าเราก็จะทำเป็นแปลงตะไคร้ต้นกล้วยป่ากล้วย
เหรอ ยังไงคะสองพี่น้องคะ
ตามลงรู
ปลาลงรูมันเห็นคนมันหนีอ่ะ อะไรอะไรพี่ลินอะไรอะไร อะไร ต้องจับงูเหรอ เต่าเต่า โอ้ยเต่า เต่าน้อยเต่าน้อย เอาไปปล่อยเอาไปปล่อย เร็วเร็วเร็ว ปลาอะไรคะพี่นัน
อ่า ตะเพียนครับปลานิลปลานิล
ปลานิล เออลูกปลาเยอะเนาะเป็นปลานิลเล็กๆเด็กๆอ่ะปลาปลาเล็กเยอะ ดูดีๆเป็นงูนะ
ของของเสาเข็ม
เสาเข็มที่ตอกไว้นี่คือยังไงคะพี่สำราญคะ
สีแดงก็จะทำสะพาน
คือสะพงสะพานก็ไม่ได้ทำแล้วล่ะ
ตอนนี้จะได้ทำไหมคะ
ไม่ทำไม่ผม
สะพานไม่ได้ละ
จบละ
โอ้นี่มีเสาเข็มตอกไว้นะคะดีนะไม่ทำสะพาน ถ้าทำก็เสียงบประมาณทิ้งเนาะ
ไปไหนล่ะตอนนี้
โอ้โหเอาน้ำมาเลี้ยงด้วยค่ะ กลัวมันไม่รอดนะคะกระชอน ลูกกุ้งเยอะไป เอาละค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะสวยงามตามท้องเรื่องไหมคะคุณกำภูคะ
ก็ตามวัตถุประสงค์ของการใช้งานครับคือ ไหนๆก็ไหนๆละแล้วก็อ้าวตัดสินใจถมอีกทีหนึ่งนะครับ
อ่า
ไม่รู้รอบที่เท่าไหร่แล้วนะฮะ
ค่ะ
เออไม่ค่อยจะได้จำแล้วครับ
ค่ะ
แต่ว่า ต่อไปเราก็จะใช้เป็นพื้นที่สำหรับ ปลูก ผักปลูกตะไคร้
อืม
ปลูกกล้วยปลูกต้นไม้ได้เยอะขึ้นแล้วดินนี่เป็นดินปลูกด้วยนะ
เออ เออ อ้าวเหรอ
ดินดีมาก
เออดินดีนะเนี่ยนะ ดูนะคะ
ก็ ขอบคุณ นะฮะคนที่เอาดินมาให้ด้วย เนี่ยดินดีดินสำหรับปลูกต้นไม้เลย
อืม
ทิวนู้นก็จะเป็นทิวที่เราจะทำตะไคร้ นะฮะ
อ๋อนี่ทำขอบด้วยนะ
ทำกล้วยทำตะไคร้
เขาแต่งขอบไปด้วย
แต่ว่าเดี๋ยวจะต้องเอาแมคโฮมาปรับแต่ง คันให้มันสวยนิดนึง
แต่งอะไรอีกอะ
ก็มาปรับแต่งให้มันมันยังไม่สวยเห็นไหม เอาแมคโฮมาขุดแล้วปรับแต่งให้
อ๋อ
ให้มันสวยหน่อย
มันต้องปั้นใช่ไหม
แต่ใช่ใช่ใช่
ปั้นคัน
ปั้นคันให้สวยนิดนึงอันนี้คือถมไว้เบื้องต้นก่อน
เออ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแมคโฮมาเขาก็จะมาปรับแต่งคันให้มันสวยคิดว่าน่าจะ ไม่ต้องขุดอะไรเพิ่มแล้วมั้ง
แล้วก็ไม่ต้องถมอะไรแล้ว
เออไม่ต้องผมคิดว่าไม่ต้องถมอะไรเพิ่มแล้วมั้ง
จบนะ
คิดว่านะ เพราะว่าตอนนี้คลองก็เหลือในลักษณะที่
ไม่เหลือแล้ว
กำลังกำลังพอเหมาะพอควรสวยงาม
<laughs>
แล้วก็มีพื้นที่ให้เราได้ใช้ประโยชน์ใช้สอย
ไหน อ๋อตรงนี้เอากว้างๆไว้กับเรือใช่ไหม
อืม
อ๋อมันเป็นเวิ้งที่เว้าเข้าไป
เวลาเราพายเรือมาเราจะได้มีที่กลับเรือบ้างเท่านั้นเองนะฮะ
อืม แล้วก็ยังมีคลองอยู่นะเห็นคลองอยู่นู้นนะคะ
ครับ
พอได้พายอยู่เนาะสักประมาณ สองร้อยเมตรเนาะ
ครับ ตอนนี้ก็รอฝนอย่างเดียวละ
เอาละ ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ
นะ อ่ะคุณหยิบอันนี้ไปด้วย
อะไรคะ
อย่ามือเปล่า
อย่าง
นี่ไงหน่อไม้ ผลจากการที่เราถม เราก็ได้หน่อไม้มาเพิ่มเติมอีกสามหน่อ หน่อใหญ่ๆจ้า
ผลจากการถม
อุ้ยมือบวมเป่งเลยคุณรัชนี
โดนมดตะนอย
ยังปวดอยู่ไหมอ่ะ
มันตึงๆเห็นไหม
คุณไปหาหมอนะ เออคุณบอกหมอเขานะปวดให้หายไปใหญ่ให้เท่าเดิม
<laughs>
อืม
ใหญ่ไม่เอา
นะ
มือใหญ่แล้วดิ
เอาเขาบอกว่าผู้หญิงมือใหญ่เป็นคนขยันขันแข็ง
โอ้ ดูบวมเป่งเลยโอ้
อืม
ยตายแล้ว
แลก็รอรอก็แลมาแอละแนมาแอละแนกันเนาะ ลอก็แล แลก็รอมาโอละเนาะมาโอละเนาะกันแน่ ฟ้ามีตาให้เฮามาพอกัน ดังสวรรค์ท่านเป็นคนนัดแนะ ให้คนหล่อๆได้มาพ่อสาวแลมาแอละแนะมาแอละแนะกันเนาะ
เป็นโชคดีที่เฮ็ดบุญเอาไว้ หรือโชคร้ายก็บ่ฮู้ดอกเนาะให้คนแหล่แหล่ได้มาพ่อหนุ่มหล่อมาโอละเนาะมาโอละเนาะกันแน่
แลแลพอหรือยัง คนอีหยังกะเทิงดำเทิงแล
หล่อหล่อพอหรือยัง คนอียังมันหล่อคักหล่อแท้
ก็ย้อนว่าอยากลองของแปลกเลยเอาความหล่อมาแลกความแล
ย้อนว่าอยากเจอหักแท้เลยเอาความแลมาแลกความหล่อ
แลก็รอรอก็แลมาแอละแนมาแอละแนกันเนาะ ลอก็แล แลก็รอมาโอละเนาะมาโอละเนาะกันแน่